สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับไผ่หลิวนะคะ และไผ่หลิวก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะ ซึ่งวันนี้ไผ่หลิวจะพาทุกคนไปไหว้พระเก้าวัดนะคะ เพื่อเสริมสิริความเป็นมงคลให้กับตัวเองและครอบครัวค่ะ แล้วก็ขอ confirm เลยนะคะ ว่าวันนี้พระเก้าวัดที่ไผ่หลิวจะพาทุกคนไปไหว้จบครบวันเดียวแน่นอนแบบสบายๆเลยค่ะ แล้วก็วัดนะคะ ทุกวัดอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงไม่ไกลจากตัวเมืองแน่นอน วันนี้ไผ่หลิวจะพาทุกคนไปที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวพาทุกคนไปชมกันค่ะ และวัดแรกที่พามานะคะ ทุกคนอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ชื่อวัดพระบาทเวินปาค่ะ เป็นสำหรับสักการะบูชารอยพระพุทธบาทหนึ่งเดียวในโลกนะคะ บนโขดหินกลางลำแม่น้ำโขงค่ะ และวัดนะคะก็ตั้งอยู่ที่ตำบลเวินพระบาทอำเภอท่าอุเทนค่ะ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าน้ำนะคะ ทุกคนเราอาจจะไม่สามารถลงไปสักการะบริเวณข้างล่างได้ แต่ว่าเราสามารถขอพรแล้วก็สักการะบริเวณนี้ได้นะคะ แล้วก็วันที่ สิบสองถึงสิบห้า เมษายนโดยปกติแล้วทุกปีนะคะ จะมีการจัดงานนมัสการสักการะรอยพระพุทธบาทของที่วัดพระบาทเวินปานะคะ ทุกคนก็สามารถวางแผนมาเที่ยวกันได้นะคะ สำหรับวัดที่สองนะคะก็คือวัดจอมพลค่ะ ซึ่งวัดจอมพลนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านห้อมค่ะตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองนครพนม มีไว้สำหรับสักการะบูชาพระทองนะคะ พระพุทธรูปทองสำริดลมดำค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปนะคะที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนพระทององค์เก่า ที่ได้อัญเชิญไปประดิษฐานนะคะ ที่วัดโพธิ์ศรีณปัจจุบันค่ะ เชื่อว่าใครที่ได้มาสักการะบูชานะคะ ก็จะได้ความสงบร่มเย็นกลับไปเสมือนได้กลับบ้านเลยค่ะ แล้วก็ทุกวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ชาวบ้านห้อมก็จะมีการทำประเพณีที่รักษาสืบเนื่องกันมานะคะ ก็คือแห่พระทองรอบบ้านนั่นเองค่ะ และวัดที่สามนะคะก็คือวัดพระธาตุสำราญใต้ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านสำราญใต้ตำบลอาจสามารถค่ะอำเภอเมืองนครพนมนะคะ ซึ่งวัดแห่งนี้นะคะนมัสการนะคะ พระธาตุทับเงาถิ่นเดิมขององค์พระติ้วพระเทียมค่ะ และพระหลิวนะคะก็ได้ยินมาว่าที่นี่นะคะเคยเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระติ้วมาก่อน ซึ่งปัจจุบันนะคะได้ถูกอัญเชิญไปประดิษฐานอยู่ที่วัดโอกาสค่ะ ซึ่งภายในวัดนะคะก็มีพระธาตุทับเงาหรือว่าพระธาตุสำราญใต้นะคะ สูงเด่นเป็นสง่าซึ่งถูกสันนิษฐานด้วยนะคะว่าสร้างขึ้นพร้อมๆกันกับองค์พระธาตุพนมค่ะ เชื่อว่าทุกคนที่ได้มานมัสการนะคะ ก็จะได้ความเป็นสุขร่มเย็นกลับไปรวมไปถึงความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตด้วยค่ะ สำหรับวัดที่สี่นะคะก็คือวัดสิริพุทธารามนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะตั้งอยู่ที่บ้านท่าควายตำบลอาจสามารถค่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะมาชมโบราณสถานนะคะ รวมไปถึงสิมอีสานหรือเรียกว่าอุโบสถนะคะ ก็สามารถมาชมได้เลยนะคะ จากฝีมือชาวยวนนั่นเองค่ะ และที่วัดแห่งนี้นะคะมีสิมอีสานนะคะ ซึ่งสันนิษฐานกันว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ค่ะ ซึ่งในสิมอีสานนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปที่ชื่อว่าพระพุทธอรุณรังสีค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะสำหรับใครที่ได้มาสักการะบูชานะคะ ก็จะได้เสริมสิริความเป็นมงคลกับชีวิตกลับไปด้วยนะคะ ค่ะและสำหรับวัดที่ห้านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดโอกาสค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนนสุนทรวิจิตรนะคะ ติดริมแม่น้ำโขงเลยค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะมาสักการะบูชา พระติ้วพระเทียมนะคะ พระพุทธรูปไม้แกะสลักที่เก่าแก่ที่สุดในภาคอีสานนะคะ ก็สามารถมาได้ที่วัดโอกาสเลยนะคะค่ะและนี่นะคะก็คือพระพุทธรูปแฝดอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ชาวนครพนมได้นับถือกันมาตั้งแต่โบราณค่ะ แล้วใครที่ได้มีโอกาสมากราบไหว้นะคะ ก็จะได้ทั้งโอกาสและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ และวัดที่หกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพสีค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุนทรวิจิตรนะคะ ริมแม่น้ำโขงเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน และอยากบอกเลยนะคะ ใครที่อยากจะมาสักการะนะคะ พระทอง พระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีอายุกว่า ห้าร้อย ปี และพระทองนะคะ ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการเรียกน้ำเรียกฝนเลยค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ ที่นี่ก็จะมีการจัดประเพณีทุกปีเลยค่ะสำหรับการส่งน้ำพระทองนะคะ บอกได้เลยว่ามีลมฝนตกทุกครั้งเลยค่ะ และใครที่ได้มาสักการะบูชานะคะ ก็จะได้ในเรื่องของความร่มเย็นเป็นสุขกลับไปและแอบกระซิบนะคะ ทุกคน ใครที่อยากขอเรื่องความรักอยากสมหวังนะคะ ก็มาที่นี่ได้เลยค่ะ สำหรับวัดที่เจ็ดนะคะ ก็คือวัดกลางค่ะทุกคน ตั้งอยู่ที่ถนนสุนทรวิจิตรนะคะ ริมแม่น้ำโขง ใครนะคะที่อยากจะมาสักการะบูชานะคะ พระพุทธบรมมงคลนะคะ หรือว่าหลวงพ่อองค์ตื้อนั่นเองที่เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่กว่า สองร้อยสามสิบ ปี พระประธานในอุโบสถวัดและพระสังกัจจายนะคะ ที่ประดิษฐานในวิหารข้างอุโบสถนะคะ ซึ่งใครนะคะที่ได้มาสักการะบูชาไม่ว่าของหายก็จะได้คืน ใครที่ถูกใส่ร้ายนะคะ ก็จะได้ความเป็นกลางเป็นธรรมมากขึ้น และครอบครัวที่ทำมาค้าขายก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นค่ะ วัดที่แปดนะคะ ก็คือวัดมหาธาตุค่ะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุนทรวิจิตรริมแม่น้ำโขงเช่นเคยนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุนะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ นั่นก็คือพระธาตุนครค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะมากราบไหว้หลวงพ่อองค์แสนนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะส่งเสริมตัวเองในเรื่องของวาสนานะคะ อยากเป็นเจ้าคนนายคนก็คือมาได้เลยนะคะ เพราะว่าท่านเป็นพระประธานในอุโบสถนะคะ ตอนนี้ก็ถึงวัดที่เก้าแล้วนะคะทุกคนนั่นก็คือวัดพระอินแปงนั่นเองค่ะตั้งอยู่ที่ถนนสุนทรวิจิตรค่ะริมแม่น้ำโขงนะคะและวัดที่นี่นะคะก็เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระอินแปงค่ะที่เป็นพระประธานในอุโบสถนะคะพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีพุทธลักษณะพระพักตร์นะคะที่ประณีตสวยงามค่ะ เชื่อว่าใครที่ได้มาสักการะบูชานะคะก็จะได้ประสบผลสำเร็จและมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทริปไหว้พระเก้าวัดริมโขงที่ไผ่หลิวพาทุกคนมาขอพรในวันนี้นครพนมนะคะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดเลยค่ะที่เป็นศูนย์รวมในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาทางพระพุทธศาสนาผ่านการเล่าเรื่องตามเส้นทางท่องเที่ยววิถีธรรมตามเส้นทางพุทธธรรมเก้าวัดริมโขงเชื่อมโยงการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นอีกหนึ่งเส้นทางท่องเที่ยวนะคะที่เราสามารถมาท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ